ท่านผู้ชมคะใครเป็นลูกหนี้กยศนะคะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเข้ามาที่รายการของเราได้นะคะเราพร้อมเป็นสื่อกลางให้ค่ะมีประเด็นนะคะท่านอัยการณรงค์คะคุณสุวิทย์จากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ
อยากจะปรึกษาข้อกฎหมายบอกว่าตัวเองเนี่ยไปออกรถ Honda Wave มาคันหนึ่งใช้ชื่อตัวเองเลยนะคะแต่คนผ่อนคนส่งเนี่ยเป็นภรรยา
ครับ
ต่อมานะคะก็ได้เลิกกันกับภรรยาแล้วภรรยาก็เอารถไปจำนำ
ครับ
คนที่รับจำนำก็เอารถไปขายต่อ
ครับผม
นะฮะแล้วคราวนี้ไฟแนนซ์ติดต่อมาที่คุณสุวิทย์
ครับ
คุณสุวิทย์ไม่มีรถให้ไฟแนนซ์
ฮะ
เอายังไงกับชีวิตดีคุณสุวิทย์อยู่ในสายนะคุณสุวิทย์คะ สวัสดีค่ะคุณสุวิทย์คะ อ่ะไม่เป็นไรชมอยู่หน้าจอ
ครับ
ทำยังไงดีคะคุณสุวิทย์เดือดร้อนใจค่ะ
อ่าไอ้ที่บอกว่าเป็นคนเช่าซื้อรถแต่คนอื่นผ่อนความจริงไม่มีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ความจริงก็คือความรับผิดชอบคือเราเนี่ยต้องผ่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาให้คนอื่นใช้เนี่ยนะครับอดีตภรรยาเอาไปใช้เนี่ยนะครับเราก็ยินยอมให้เขาครอบครองแต่การที่เขาครอบครองแล้วไปเบียดเบียดบังเอาไปจำนำเนี่ย
อืม
อันนี้ถือเป็นการยักยอกนะ
อ๋อ
เออแล้วถ้าเอาไปขายต่อเนี่ยคนที่รับซื้อก็รับของโจรนะ
ผิดทั้งคู่
ผิดทั้งคู่นะครับปัญหาของเราคือเราจะดำเนินคดีกับภรรยาไหมจะดำเนินคดีกับคนรับซื้อไหม
อืม
อ่านะครับแต่ในส่วนบริษัทเราคงปฏิเสธไม่ได้
เราต้องชดใช้
เราต้องปฏิเสธไม่ได้เขาจะฟ้องเราตามสัญญาเช่าซื้อครับ
คุณสุวิทย์รีบหาเงินไปคืนเขาเลยค่ะจะได้ไม่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลกัน
ถูกต้องครับ
นะคะเอาละค่ะทุกข้อกฎหมายนะคะอัยการคุ้มครองสิทธิ์มีอยู่ทุกจังหวัดช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นะคะไปติดต่อฟรีด้วยนะคะ
ครับผม ครับ ได้นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์นะคะทีมงานทุกคนและดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ